สวัสดีค่ะ จากเพจเหรียญโปรยทาน by save นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซฟก็จะมาสอนทำเหรียญโปรยทานตลับเงินตลับทองแบบที่สองนะคะนี่แบบนี้เลยตกแต่งแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ ก่อนจะไปเริ่มนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์การทำกันเลยจ้า วัสดุอุปกรณ์การทำของเรานะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะจัดมาเป็นเซตนะคะหนึ่งเซตนะคะในราคาสามร้อยบาทนะคะทำได้ทั้งหมดห้าสิบชิ้นนะคะ ก็คือจะได้สีทองยี่สิบห้าชิ้น แล้วก็สีเงินยี่สิบห้าชิ้นรวมกันเป็นห้าสิบชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหนึ่งเซตมีอะไรบ้างนะคะ ในหนึ่งเซตนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เป็นริบบิ้นนะคะ กากเพชรเนื้อหนาลายใบไม้นะคะ สีเงินและสีทอง อย่างละสองม้วนเลยค่ะนะคะ นี่เฉพาะริบบิ้นก็หนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะมีดิ้นค่ะนะคะ ดิ้นสำหรับติดตลับเงินตลับทองนะคะจำจำนวนยี่สิบห้าชิ้นพอดีนะคะ แล้วก็เป็นเพชรค่ะ เพชรเกรด เอ ตัวนี้ขนาดแปดมิลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดาวค่ะมีสีเงินแล้วก็สีทองสองสีเลยค่ะนะคะ ปกตินะคะถ้าซื้ออุปกรณ์แยกนะคะ ก็ราคาจะสูงกว่าแบบเซตนะคะ ตัวเซตนี้เราก็จะทำเป็นราคาโปรนะคะ ที่ให้เพื่อนๆมาทดลองทำกันดูนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ที่คลิปด้านบนขวามือนี้เลยนะคะ นะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่เล่นเฟซไม่เล่นไลน์สั่งไม่เป็นสามารถโทรมาสั่งซื้อได้ค่ะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือนี่ค่ะ ใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดจำนวนสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะอยู่ที่สิบแปดนิ้วค่ะนะคะจำนวนสี่เส้นตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแล้วก็พับครึ่งนะคะ วิธีการทำเหมือนการทำลูกส้มเลยค่ะนะคะ โดยการขึ้นฐานเนาะ สี่เส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเอามาคล้องแบบนี้ค่ะ เส้นที่สาม คล้องแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ สอด อ้อมไปข้างใต้หนึ่งเส้นนะคะ ขึ้นฐานแปดตามปกติเลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ตัวนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ มาลองทำกันดูนะคะ เฉียงลงมาด้านล่าง ด้วยตัวริบบิ้นเนี่ยเขาจะเนื้อหนา นะคะ แล้วก็พับง่ายด้วยค่ะ เฉียงลงมานะคะ เส้นหนึ่งสอดแบบนี้ อ่ะก็จะได้แบบนี้ค่ะ เป็นฐานแปดแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เอานิ้วโป้งจับไว้แบบนี้นะคะ หลวมๆแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองจากทางขวามือนะคะ เอาขึ้นไปทับนะคะ แบบนี้ เอานิ้วโป้งประคองไว้นะคะ เส้นที่สามไปทับค่ะ เส้นที่สี่ทับค่ะ เอานิ้วโป้งจับไว้นะ แล้วปล่อยเส้นที่หนึ่งในสุดลง ปล่อยลงไปเลยนะคะ เส้นที่ห้าเอาขึ้นมาทับค่ะนะคะ ปล่อยเส้นในสุดลงนะคะ เส้นที่หกเอาขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลง เส้นที่เจ็ดเอาขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลง และเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่แปดขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลงนะคะ แล้วจะเหลือสามเส้นสุดท้ายเนาะ ให้เอาเส้นในสุดนี้เส้นแรกนะคะ สอดออกที่ช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ปึ๊บดึงเลยนะคะ เส้นที่สองนะคะ สอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่ง นะคะ ไปออกช่องที่สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ และเส้นสุดท้ายค่ะ สอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งนะคะ ไปออกช่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า รายนี้นะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนก่อน แล้วเดี๋ยวจะสอนใส่เหรียญทีหลังนะคะ อ่า เราก็ทำการดึงให้กระชับค่ะ ฟึบฟึบฟึบ ดึงทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ ถ้าแน่นเกินไปจะทำให้ลูกส้มแบนนะคะ ออกมาแบนนะคะ แต่ถ้าหลวมเกินไปมันก็จะคลายค่ะ ไม่สวยนะคะ เอาก็เอากำลังดีนะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วเราจะนับวนไปทางซ้ายพาดข้ามสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอาเส้นที่เราหยิบมาพาดข้ามลงไปสามเส้นค่ะนะคะ เอานิ้วด้านนี้ประคองไว้นะคะ เส้นต่อไปวนไปทางซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม พาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะ เส้นต่อไป หนึ่ง สอง สาม พาดข้ามสามเส้น เส้นต่อไป หนึ่ง สอง สาม พาดข้ามสามเส้นค่ะ เส้นต่อไป หนึ่ง สอง สาม พาดข้ามสามเส้นค่ะ พอเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ ให้เอาเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดออกที่ช่องที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ นี่สอดออกมาเลยฟึบนะคะ เส้นที่สองนะคะสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งนะคะไปออกช่องที่สองแบบนี้ค่ะหนึ่ง สองปึ๊บ และเส้นสุดท้ายค่ะ สอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สาม หนึ่ง สอง สามแบบนี้ปึ๊บ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะพลิกกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะทำการสอดเก็บริบบิ้นค่ะ นะคะเส้นใครเส้นมันเลยสอดตรงๆไปเลยหนึ่ง สอง สามก็จะออกนี่ออกเป็นเส้นตรงเลยนะคะ สอดออกเลยหนึ่ง สอง สามสอดออกนะคะทำแบบนี้นะคะจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ไปเลย ฟึบฟึบ อ่าสอดเก็บเลยทั้งแปดเส้นเลย อ่าแล้วก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งครั้งนะคะแค่นี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะ ฟึบฟึบ แบบนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะทำการติดดิ้นกันค่ะดิ้นตัวนี้ก็ที่เราให้มานะคะก็เป็นตามสีเลยค่ะสีเงินสีทองเห็นไหมคะลายใบไม้นะคะเพราะว่าทำขึ้นลูกส้มออกมาแล้วจะลวดลายออกมาสวยงามมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดดิ้นกันเลยนะคะ ดิ้นมันก็จะไปเป็นเส้นยาวๆเพื่อนๆก็ค่อยๆติดแล้วก็ค่อยๆตัดนะคะวิธีตำแหน่งที่ติดนะเราจะเอาฝั่งที่มีรูนี้ไว้ด้านล่างนะคะ เราจะติดยอดแหลมนี้ขึ้นด้านบนแปะตรงนี้ค่ะจุดสามเหลี่ยม มาร์กเป็น จะได้อ่าจำจุดสามเหลี่ยมตรงนี้ mark ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดให้รอบๆจุดตรงนี้เลยคือตำแหน่งล่างตรงนี้นะคะจะได้เท่ากันออกมาแล้วเท่ากันนะคะตอนที่ติดนะคะ ก็ระวังมือด้วยนะคะยิงกาว ค่อยๆทำค่อยๆติด นี่ค่ะลักษณะแบบนี้นะ โอเคแบบนี้ ค่อยๆติดไป จนครบ จนชนรอบนะคะจนชนรอบ ปึ๊บสีทองนี่จะอยู่ประมาณสิบข้อค่ะเพื่อนๆ ประมาณสิบข้อ ถ้าสีเงินจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดข้อแต่ว่าในเซตนี้เราจะนับ ดิ้นอะเผื่อไว้ให้นะคะเผื่อบางคนทำลูกส้มหลวมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะใช้ดิ้นสิบเอ็ดข้อนะคะเราก็จะตัดความยาวเผื่อไว้ให้นะคะดิ้นตัวนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการติดดาวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นดาวแบบนี้ค่ะ มีสีเงินกับสีทองแบบนี้นะคะ ในเซ็ตจะมีให้สองสีเลย เราก็เลือกเลือกมาหนึ่งสีเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการติดกาวที่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า แล้วเราก็ติดลงไปเลยค่ะ ตรงกลางรูเลยนะคะ ดูให้กึ่งกลางค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ยิงกาวเข้าไปในหลุมนะคะ ล้นล้นหลุมออกมานิดนึง ตัวนี้นะคะจะเป็นเพชรแปดมิลนะคะ เป็นเพชรเกรด เอ เลยนะคะ สีรุ้ง จะวาวมากค่ะเพื่อนๆ ติดตรงกลางจะพอดีเลย ถ้าใช้ไซส์ใหญ่มันจะใหญ่เกินไปนะคะ แล้วมันจะบังดาวนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ใช้เป็นแปดมิลนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ตลับเงินตลับทองของเรานะคะ มันจะมีแบบที่หนึ่งไปแล้วเซฟเคยทำไปแล้วนะคะ แต่อันนี้จะเป็นการตกแต่งแบบที่สองนะคะ แล้วก็ริบบิ้นลายใหม่นะคะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ชุดอุปกรณ์การทำก็อย่าลืมนะคะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ และอย่าลืมที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาอีกเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย